This is Attanai's podcast.
อัตนัย เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้
สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับโบ It's so happy และนี่คือ Attanai podcast เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้ คุณผู้ฟังคะ คุณผู้ฟังเชื่อเรื่องโลกแห่งความเป็นแล้วก็ความตายไหมคะ อ่า จะบอกว่ามันก็คือเรื่องผีๆนั่นแหละค่ะ แต่ว่าโบไม่ได้มาเล่าเรื่องผีนะคะ วันนี้คุณผู้ฟังไม่ต้องปิดไฟฟังค่ะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยโบจะมาชวนคุยเรื่องผีถ้วยแก้วกันค่ะ ว่าเรื่องลึกลับของผีถ้วยแก้วเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ที่ผีแต่อยู่ที่ใจของเราค่ะ ผีถ้วยแก้วนะคะว่ากันว่าเป็นการเชิญดวงวิญญาณนะคะที่อยู่บริเวณนั้นหรือว่าเชิญคนที่เขาแบบเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยมาตอบคำถามโดยการที่เราใช้แก้วเนี่ยเลื่อนไปบนแผ่นกระดาษที่มีตัวอักษรที่เราทำไว้อะค่ะคุณผู้ฟัง เชื่อว่าไม่มีใครไม่เคยเล่นหรอกเนาะแต่ว่าเด็กสมัยนี้บางคนอาจจะไม่รู้จักก็ได้นะคะ ว่ากันว่าเป็นร้อยๆกว่าปีมาแล้วค่ะคุณผู้ฟังที่ผีถ้วยแก้วเนี่ยถูกใช้เป็นเครื่องมือสื่อสารระหว่างโลกคนเป็นกับโลกคนตาย มันดูเป็นเกมที่ตื่นเต้นสนุกสนานแล้วก็ชวนให้ขนหัวลุกไปพร้อมๆกันจริงไหมคะ แต่ว่านักจิตวิทยาค่ะเขาพบว่าผีถ้วยแก้วที่เราเชื่อกันว่าเอาไว้สื่อสารกับคนที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้บอกอะไรเรามากนักถึงโลกหลังความตายที่เขาได้ไปเผชิญมา แต่การศึกษาของนักจิตวิทยาคนนี้ค่ะ เขาจะทำให้เห็นว่าผีถ้วยแก้วมีความเชื่อมโยงกับร่างกายและก็จิตใจของเรายังไงค่ะ ซึ่งการเคลื่อนที่การขยับแก้วที่เราคิดว่าเป็นอำนาจของวิญญาณที่มาสิงอยู่ในถ้วยอะค่ะคุณผู้ฟัง แท้จริงแล้วเนี่ยอาจจะเป็นจิตใต้สำนึก เรียกว่าจิตใต้สำนึกของเราเองมากกว่านะคะ ที่ทำให้แก้วมันขยับค่ะ ถ้าลองคิดเล่นๆค่ะคุณผู้ฟัง อย่างเช่นเวลาที่เรานั่งดูทีวีอยู่กับแฟนนะคะคุณผู้ฟังคะ และเรานึกอยากจะหอมแก้มแฟน เราก็จะเอาละเริ่มเอียงตัวหรือว่าขยับไปหอมแก้มเขาทันทีโดยที่มันมักจะเป็นอาการเผลอบางทีเราก็ไม่รู้ตัวเนาะฟีลแบบอารมณ์พาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งนักจิตวิทยาเขาก็บอกเลยค่ะว่าผีถ้วยแก้วก็เหมือนกัน เราเนี่ยนึกว่าอยากจะขยับ เราก็ขยับเองจริงๆ ขยับนิ้วของเราโดยที่เราเองเนี่ยไม่รู้ตัวค่ะ คุณผู้ฟังคะในการเล่นเนี่ยมันจะมีการถามชื่อถูกไหมคะ เวลาที่เราเนี่ยอัญเชิญดวงวิญญาณเข้ามาแล้ว เราก็มักจะถามเขาว่าเขาเนี่ยชื่ออะไร แก้วเนี่ยมันก็จะเลื่อนไปตรงที่เป็นตัวอักษรที่ขึ้นต้นของชื่อนั้นๆค่ะ อย่างเช่นเราถามว่าเขาชื่ออะไร แล้วถ้วยเนี่ยเกิดเลื่อนไปที่ตัวอักษรตัวพอพานกับสระอี สมองของเราเนี่ยมันก็จะคิดทันทีค่ะว่าวิญญาณที่เราสื่อสารอยู่ด้วยเนี่ยเขาอาจจะชื่อพีหรือว่าชื่อพีทแน่ๆเลยอาจจะคิดว่ามันเป็นชื่อเดียวกันก็ได้นะคะเพราะว่าเราก็มักจะเดาแบบไม่รู้ตัวเหมือนกันค่ะเพราะว่ามันเป็นจิตใต้สำนึกของเรานั่นแหละค่ะบางคนเนี่ยก็อาจจะคิดเหมือนกันอยู่แล้วว่าพีทแน่ๆพีแน่ๆจริงไหมคะ โดยเขาได้มีการพิสูจน์เรื่องนี้กันด้วยนะคะเมื่อปี สองพันสิบแปด ค่ะโดยก่อนเริ่มเล่นผีถ้วยแก้วเนี่ยเขาให้ผู้เล่นใส่แว่นที่มีกล้องติดอยู่ค่ะเพื่อคอยดูการเคลื่อนไหวของลูกตาของผู้เล่นค่ะโดยให้โจทย์นะคะให้สะกดคำว่า บัลติมอร์ ค่ะเป็นภาษาอังกฤษนะคะก็คือตัว B A L T I M O R E ค่ะ บัลติมอร์ นะคะให้ทุกคนที่เล่นเนี่ยสะกดเป็นภาษาอังกฤษค่ะโดยให้ใช้ถ้วยเนี่ยขยับไปตามตัวอักษรดังกล่าวนะคะที่โบพูดไปเมื่อกี้นี้แหละค่ะแล้วก็พบว่าตาของผู้เล่นนะคะจะมองไปที่ตัวอักษรก่อนที่จะขยับถ้วยตามค่ะคุณผู้ฟัง พอพิสูจน์เรื่องนี้กันแล้วนะคะพอเขาทำการทดลองนี้แล้วค่ะหลังจากนั้นค่ะเขาก็ให้เริ่มเล่นเกมผีถ้วยแก้วกันแบบตามปกติเลยค่ะ โดยนักวิจัยเนี่ยเขาพบว่าผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยไม่ได้มองที่ตัวอักษรก่อนแล้วก็เริ่มเดาคำได้ไม่ดีเท่าไหร่เหมือนกับรอบที่แล้วค่ะที่เขาตั้งโจทย์ให้นะคะแต่ว่านักวิจัยเนี่ยเขาได้มีการสังเกตแล้วก็วิเคราะห์การเคลื่อนไหวของลูกตาของผู้เล่นนะคะเพราะว่าเขาใส่กล้องไว้เนาะว่าผู้เล่นสองคนที่อยู่ในวงผีถ้วยแก้วอะค่ะหนึ่งในสองคนนี้เนี่ยเป็นคนที่เดาตัวอักษรค่ะเพราะจากการที่ได้ศึกษาแล้วก็ลงลึกเข้าไปอีกเนี่ยพบว่าโดยทั่วไปแล้วตัวอักษรตัวแรกนะคะที่เราขยับเข้าไปหาค่ะค่อนข้างจะเป็นการสุ่มค่ะคุณผู้ฟังแต่ว่าตัวต่อๆไปเนี่ยมันจะไม่ใช่การสุ่มและเพราะว่าผู้เล่นเนี่ยจะเริ่มเดาคำมากขึ้นแล้วก็ขยับแก้วเข้าไปหานั่นเองค่ะ คุณผู้ฟังคะแล้วทำไมเรายังรู้สึกว่ามีพลังงานบางอย่างเนี่ยมันอยู่เบื้องหลังหรือว่าอยู่ในแก้วใบนั้น เหตุผลค่ะก็เพราะว่าธรรมชาติคนเราอะค่ะเราชอบที่จะควบคุมอะไรบางอย่างอยู่เสมอนั่นแหละแต่พอเราไปอยู่ในสถานการณ์ที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมอะไรได้อะค่ะคุณผู้ฟังมันจะเกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะ เอ้ยยังไงนะมันเป็นความรู้สึกแบบว่ายึกยักยึกยักอะค่ะมันเลยอาจจะทำให้คิดว่าในแก้วใบนั้นนะคะมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ค่ะ โดยถ้าย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบสอง ค่ะมันมีงานวิจัยหนึ่งค่ะที่เขามีการทดลองให้ผู้เล่นคนหนึ่งค่ะเล่นผีถ้วยแก้วโดยใช้ผ้าปิดตาร่วมกับคนที่เขาคิดว่าเป็นเพื่อนของเขาค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นทีมงานค่ะ โดยที่ให้ผู้เล่นตอบคำถามว่าใช่หรือไม่ใช่ในสิ่งที่พวกเขาเองก็ไม่รู้ค่ะ และในระหว่างเล่นนะคะก็จะให้ทีมงานเนี่ยค่อยๆเอามือออกจากแก้วใบนั้นค่ะจนเหลือผู้เล่นนะคะที่ควบคุมแก้วใบนั้นเพียงคนเดียวก็คือคนที่ปิดตาค่ะคุณผู้ฟัง สุดท้ายแล้วค่ะ เขาพบว่าผู้เล่นที่ปิดตานะคะ เมื่อเจอคำถามที่ตัวเองไม่มั่นใจในคำตอบว่าจะตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ดีเนี่ย ผู้เล่นคนนี้เนี่ยจะเดาคำตอบได้ถูกต้องมากขึ้นค่ะ เพราะว่าคำตอบที่ได้นะคะ เขาคิดว่ามาจากผีถ้วยแก้วนั่นเองค่ะ โดยงานวิจัยนี้นะคะ จะชี้ให้เห็นว่าผีถ้วยแก้วเนี่ยเป็นการเล่นกับจิตสำนึกที่เราเรียกว่า ซอมบี้มายค่ะ ซึ่ง zombie mind นี้นะคะ เป็นจิตใต้สำนึกของเราที่คอยจะตอบคำถามสิ่งต่างๆที่เราเชื่อว่ามันเป็นวิญญาณค่ะ แม้ว่าสมองของเราเนี่ยอาจจะไม่รู้ในคำตอบนั้นค่ะ แต่ว่าจิตใต้สำนึกของเราเองค่ะ ที่จะเข้ามาทำหน้าที่ในการตอบแทนค่ะ คุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังคะ ไม่แน่ว่าฮาโลวีนนี้เนี่ยผีถ้วยแก้วอาจจะเป็น option หนึ่งนะคะ ที่คุณผู้ฟังเนี่ยอาจจะชวนเพื่อนๆมาเล่นกันดูค่ะ เพราะว่ามีผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขาบอกเอาไว้ค่ะว่าความบันเทิงหรือว่าความสนุกสนานที่มาจากความน่ากลัวของการเล่นผีถ้วยแก้วเนี่ยอาจจะมีประโยชน์หลายๆอย่างกับเราค่ะ ในการที่จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะรับมือกับความน่ากลัวที่จะเกิดขึ้นได้ค่ะ แล้วเราอาจจะค้นพบว่าสิ่งที่แปลกและลึกลับที่สุดที่อยู่เบื้องหลังผีถ้วยแก้ว อาจจะไม่ใช่อะไรเลยค่ะ นอกจากจิตใจของเราเองค่ะ สำหรับวันนี้ โบ is so happy ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
This is Attanai's podcast.
อัตนัย เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้